First blood. Bloodbath. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Onslaught.
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะครับผมวันนี้ฮีโร่ที่ผมเล่นนะครับจะเป็น Zill นะครับผม มาครับวันนี้เราจะมาเล่น jungle เป็น Zill ป่านะครับผมมา ก็นะครับผมสำหรับ Zill นะครับเป็นฮีโร่ประเภท Mage Assassin นะครับผม ผมไม่แนะนำให้เอามาเล่นกลางนะเพราะว่าจะ ค่อนข้างจะช้านะเวลาได้ของนะครับผมก็เลยเป็นตัวฟาร์มป่านั่นแหละดีแล้วนะครับผมสำหรับ Zill นะ ก็นะผมสำหรับ Zill นะเป็นฮีโร่ Mage Assassin ก็ ต้องเล่นเป็น damage เวทล้วนๆนะครับผม ก็ อาจจะเสี่ยงกับตัวบางเพราะว่าเราจะไม่ออกก่อเลยนะครับผมเราจะมีแค่ของที่เราจะออกนะผมจะมี เป็น ลูกแก้วนะครับผมเอาไว้กันตายแค่นั้นเองนะครับผมไว้กดแช่นะ อะไรประมาณนี้นะ ส่วนพลังแฝงก็เอาลูกแก้วมานะครับผมเอาแช่มานะ มาครับ ก็ทั้งผมสำหรับการอัพ skill ของ Zill นะผมก็อยู่ไหนก็ได้นะผม skill 1 skill 2ก็ได้นะ มันจะ combo กันนะ skill 1กับ skill 2นะผมมาแล้วเรามาพูดถึง skill ของ Zill กันเลยนะครับผม ก็ผม skill ของ Zill นะผม skill ที่1จะเป็นการปา ไอ้ดาวกระจายไปข้างหน้านะผมจะเรียกดาวกระจายเรียกอะไรดีนะมีดนะปามีดไปข้างหน้านะแล้วก็จะวนกลับมานะครับผม จะได้ stack นะครับผม2 stack นะครับผมไปกลับนะ ส่วน skill ที่2นะผมจะเป็น skill การพุ่งไปข้างหน้านะครับ ทำไมมาถึง combo นะครับผมเพราะว่าZill มันจะมีทั้งหมด3 stack นะผมไม่รอดสวยงามออกเลยครับ ก็นะผมสำหรับ Zill โอ้มันเพื่อนบวกว่ะ
Ally has been defeated.
เฮ้ย ใจร่มใจร่ม ก็นะผมสำหรับ Zill นะมันเป็น stack เพราะว่าถ้าเราปา1ไปกลับเราจะได้2 stack นะครับผม skill ที่2อ่ะจะได้ stack เดียวครับเพราะว่าจังหวะเดียวที่พุ่งเข้าไปนะครับผมก็นะครับก็มาใช้คู่กันก็จะเป็น3 stack นะครับผมพอครบ3 stack นะครับผม skill ที่2จะ cooldown และใช้ได้ทันทีนะครับผม เอาไว้ไล่ล่าอะไรประมาณนี้นะ ส่วน ultimate skill นะผมจะเป็นการพุ่งทอร์นาโดไปข้างหน้านะครับผม พุ่งทอร์นาโดไปนะข้างหน้าแต่ว่าทอร์นาโดเนี่ยถ้าเกิดว่าฮีโร่เขาอยู่ตัวเดียวอ่ะ มันจะสามารถ kill ได้แค่ตัวเดียวนะผมแต่ว่าเวลาเขาอยู่กันหลายๆตัวนะผม ulti ของเรามันจะชิ่งนะครับก็คือแบ่ง damage กันนั่นเองนะครับผม เนี่ยจังหวะนี้นะผมเราแบ่ง damage กับเขาแต่ว่า เราก็ยังได้อยู่เพราะเราปิดได้อยู่เพื่อเรา heal นะครับ สวยงาม ก็นะผมสำหรับ Zill นะพยายามใช้ skill 2เอ้ย skill 1ให้โดนกันนะครับผมหรือ skill 2ก็ได้นะ skill 2จะให้ดีอ่ะมันเป็น skill ที่เอาไว้แนบเนื้อเพื่อไปใช้ skill 1อีกรอบหนึ่งนะ พยายามใช้ skill 1ให้โดนแล้วก็ตามด้วย skill 2นะครับผม แล้วก็จะเป็น ulti อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่า Zill เป็นตัวไล่ล่าได้ไหมก็ไม่สามารถไล่ล่าได้ 100% นะครับผมเพราะว่ามันต้องเล่น stack นะ ถ้าเราพยายามเก็บ stack ให้ครบ3ได้บ่อยนะผม skill 2จาก cooldown แล้วเราก็สามารถเล่นได้ต่อนะครับผม ก็เหมือนเราตี creep นี่แหละเห็นปะ พอเราพุ่งไปโดนก็ได้1 stack พอใช้วงแหวนกลับไปกลับนะครับผมก็จะได้3 stack นะผมแล้วก็ครบพอดีนะ skill 2จะ cooldown ในจังหวะนี้เราเปิดได้ปะ ไกลไปนะครับผม ก็แรงนะครับผม ก็นะผมสำหรับเซตที่จะออกนะชิ้นแรกอาจจะเป็นคาถานะครับผมคาถาดูดเลือดนะ ผมว่าคาถาดูดเลือดมันค่อนข้างจะจำเป็นนะเพราะว่า Zill บางทีมันก็ต้อง มันไม่มีใครอยากเล่นป่าแล้วกลับบ้านนะครับผม เราก็ฟาร์มไปด้วยแล้วก็ได้เลือดจาก creep ป่าแล้วก็ได้เลือดจากการดูดเลือดด้วยนะครับผมถึงมันจะไม่ค่อยแรงมากก็ไม่เป็นไร แถมอีกอย่างมันก็สามารถกันตายได้นะ สำหรับคาถาดูดเลือดนะครับผม วันนี้แช่เรามาแล้ว ถ้าถามว่าปัญหาของ Zill นะครับผมมัน ปัญหาของมันคือจังหวะฆ่าอาจจะไม่ 100% ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ด้วยกันหลายตัวนะ แต่ว่าตัวมันดักป่าได้นะครับผมพยายามใช้ skill 1ให้โดน มาคนเดียวนี้ก็ไม่รอดสิครับ ulti ยัดเลย สวยไม่ต้องจับบอกเลย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ตานี้ sup เราก็เลี้ยง carry ดีอยู่เหมือนกันนะ แต่ late game ไม่แน่นะครับผม late game เราอาจจะยับยุยีก็ได้นะ เราพยายามอย่าให้ของมันขาดมากนะครับผม ตีป้อมกันเลยเอาคุณนายบิดแล้ว คุณนายบิดแล้ว สวนปะล่ะ สวนปะล่ะ ลิงอยู่ซ้ายนะ นี่ไงนี่ไง บิงเข้าไปใส่เลย ulti สวยโห combo กับอิกกี้ โหยิงก็สวยดีครับ ล่วงบอกเลยครับว่าล่วง
An ally has been defeated.
เอาวะ เมื่อกี้เรามีแช่เราเล่นได้นะ เดี๋ยวคลิปเข้าเราเอาเลยนะ ulti เราจะมาละ เอาป้อมก่อนก็ได้ เฮ้ยไม่ถอยจริงดิ โห คิดว่าจะไม่ถอยนะครับผมจังหวะนี้ ไปครับเรารีบกลับไปเดินเลนเราก่อน ให้เพื่อนรีบกลับไปกันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียกลางครับผม เซฟิล่าเห็นนะ ถอยก่อนดีกว่านะเดี๋ยวโดนจับนะครับผม ก็นะผมสำหรับ Zill นะมันตัวมันค่อนข้างจะใจเย็นๆนิดนึงนะผมมันไม่ใช่ตัวที่จะเข้าได้เลยนะ พยายามเล่น stack พยายามปาท่าหนึ่งให้โดนนะครับผม ท่าหนึ่งโดนก็ถือว่าโอเคนะครับ มาแล้วก็ทาดูเลือดมา ต่อไปก็จะเป็นเจาะเกาะเลยนะครับผม ก็นะครับสำหรับเซตที่ผมออกก็จะเป็นเจาะเกาะ2ชิ้นนะครับผมครับจังหวะนี้เราน่าจะได้กลางนะ ไป เฮ้ยแล้วโอ้นิดเดียว ulti ได้ปะโอ้โห นี่แหละปัญหาของ Zill มันเป็นอย่างนี้นะครับผม ulti มันบางทีมันก็ปั่นอยู่กับที่นะครับผม มันเป็นจังหวะที่เขา flicker หรือว่าเขา dash ทันจังหวะพอดีนะผมแล้วก็ มันผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น bug ของ Zill หรือ bug ของเกมหรือเขาตั้งใจเอามาแบบว่า เวลาจะหนี Zill ต้อง flicker นะอะไรประมาณนี้นะครับผม มันน่าจะปั่นแบบตามตัวไปเลยนะอันเนี้ย ที่ผม คิดนะแต่มันก็ดีนะสำหรับใครที่เล่น carry กับเล่น mage แล้วโดน Zill ล้วงนะมันก็ค่อนข้างจะหนีได้นะพอจะรู้จังหวะหนีนะ แต่อย่างผมนี่ผมเล่นป่าผมว่า อยากได้ไงอยาก kill ให้ได้ไง ไม่เป็นไรเราก็ได้อยู่นะจังหวะนี้ แค่เราไม่ตายก็โอเคนะครับผม Zill บางทีส่วนใหญ่เวลาเข้าไปมันมักจะออกไม่ได้นะครับ พยายามโยน skill หนึ่งนะ skill หนึ่งให้โดน นะแล้วก็ ulti ยัดอะไรประมาณนี้นะโอ้สวย เซฟิล่าไม่ทันกด ulti เลยครับจังหวะนี้ ตายเลยนะโดน Venom ของเวเลสเข้าไปนะครับผม กดดันอย่างต่อเนื่องสวย เอาละ ติใส่ลิง <coughs> ใน stack ถอยก่อนโอ้โหเกือบตาย สวยโอ้โห อาเรนฮิลแรงมากเลยอ่ะ โอ้ โหเมกาเทียมแล้วตอนนี้ บิงก็ไปใส่เลยโหไม่โดน จังหวะที่กะเอานะครับแต่ว่ามันไม่ได้นะ แต่เรารีบออกเลย เนี่ยจังหวะนี้ได้อันติยัด ได้ปะ พอกันได้ปะโอ้โหเพื่อนเราโดนแทนนะครับผมจังหวะตะกี้ ลิงทุบนะครับ เอา damage เวทเรามาแล้วตอนนี้ มาครับเจาะเกาะ ชิ้นที่2ครับกำลังตามมานะครับผม ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นแช่นะครับผมเอาไว้กันตายนะเอาไว้เวลาเจอ raid นะครับผม แต่เราเอาพวก objective นะครับผม นำแล้วเราต้องนำให้สุดนะ โยนปุ๊บ stack ขึ้นนะผมกดท่า2อะไรประมาณนี้นะ ผมลืมบอกนะผม ถ้าเกิดว่าเล่น Zill แล้วแบบอยากจะไล่ล่าจริงๆอ่ะพวก skill มันค่อนข้างจะ ต้องใช้นะครับผม skill 1 skill 2นะครับผม จังหวะนี้เราจะ ดูจังหวะแล้วเอาเลเตอร์เลยดีกว่าแม่เขาจับนะ พุ่งไปเลย ulti ยัดเลย สวยครับผมจับเราไม่ทันแน่ๆครับ ตี รอไล่ล่า ตีไล่อีกครบ stack สวย โอ้โหไล่อย่างสุดนะครับผมตะกี้นะ เนี่ยถ้าเราเล่น stack ได้นะผมเราจะไล่ล่าเขาได้นะแต่ว่าปัญหาของเราอีกอย่างก็คือเราต้องเก็บ stack ให้ได้ แต่ถ้าเราเจอตัว damage เราอาจจะไล่แบบตะกี้ไม่ได้นะครับผม ติยัดเลยปะล่ะ ติยัดเลยปะล่ะ ตายสวยโอ้โหหาที่แอบก่อน โอ้รับ2ป้อมเลย เอาลิงไงลิงโอ้โห สวยงาม เลเตอร์ตายอีกหนึ่งตัว ในคลิปเรามาช้ามาก เดี๋ยวเราดันบนทิ้งไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าคลิปของเราเข้าบนนะครับผมคลิป dark นะ แต่เพื่อนนัวกันตรงกลางอีกแล้วไง ทันปะวะ น่าจะ ทัน น่าจะจบเลยนะ ฮายาเตะ สวย มันเล่นยากมันเล่นยากไปแล้วมันเล่นยากไปแล้ว จบได้ปะเนี่ย ทำไมเหมือนจะจบไม่ได้เลยอ่ะ ก็จบได้ดิ คองตีครับผม dark ตี สวยงามครับผมสำหรับการเล่น Zill นะ ก็นะผมสำหรับ Zill นะมันก็เป็นตัวฮีโร่ที่ออกมาค่อนข้างจะนานแล้วแต่ว่าคนเล่นค่อนข้างจะน้อยนะผมก็แนะนำนะถ้าเกิดไม่มีตัวอะไรจะเล่นก็ Zill ก็เป็นตัวที่ น่าเล่นอีกหนึ่งตัวนะครับผม โอเคครับสำหรับการเล่น Zill ก็ประมาณนี้ผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสคริปต์นี้นะครับผมการเล่น Zill ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็ได้ MVP ไปนะครับ สวยงาม ถือว่ายอดนะครับผมสำหรับการเล่น Zill นะ ไปแล้วผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ